ดีเลยไอ้เอา
ทำอะไรอ่ะ
เออใช้ของผิดวิธีแล้ว
ฮะ
ยีอะไรเนี่ยเธอ เปลี่ยน
โตปะ
ใช้แบตเตอรี่ที่นี่
ทำอะไร
เอาข้างหนึ่งวะเอาเอาอีกข้างหนึ่งอ่ะ
ทำ เอาหางก็ได้เอาหางมันตีอ่ะ
ดองเวียนะ
เออเออ
ไม่ชงู
อ่ะเหลือขบวนนาย
ตายวะ
ดูอะ รถไถคันอื่นเขาทำกันแค่คนเดียวเดี๋ยวคันนี้ต้องตั้งทำสามคน
มีลูกมือใช้ให้คุ้ม
งูเอาเข้าวะ
หมดตะคลายหนู พูดไป
เอาไปเลย
ไปเลยไม่เอาที่ตะกอนไม่ต้องไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยโถตอนนี้ยก ไอ้
คนอื่นเขาไถเองแล้วเขาลงมาถอดเอง อันนี้โอ อันนี้เราจะถอด ถอดอะไรนี่ลอตเตอรี่เหรอ
ถอดผานไถใส่ลอตเตอรี่
อ๋ออันนี้ถอดผานแล้วก็ใส่ลอตเตอรี่
คลายคลายอันนี้ก่อน เนี่ย ใช่มันต้องคลาย
ใส่ลอตเตอรี่ไปไปจะไปปั่นคืนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อนี่จะไปคืนนี้เลย
ตั้งไง
<laughs> ลอตลอตเตอรี่ใส่ลอตเตอรี่ไปปั่นคืนนี้
คลายโค คลายอะไร
นี่อันนี้ก็เตรียมจะใส่นะคะนี่ถอดแล้วงานไถ
ต้อง
เดี๋ยวจะไปต่อเลยเนี่ย
ต้องใส่มันเสมอกันมาสลับเมียเนาะ
ถอดไว้แล้ว
เองเอาจาระบีมาทาวะ
เอากากบาทเอากากบาทก่อนได้ยัง
เอาจาระบีมาทาป้ายกระดอโอ้ยกระดอมันอะสลักเลยคอ
กระโดด กระโดดอ่ะ
พูดจาไม่เพราะ
อ๋อไม่มีเหรอ อะไรบอก
เหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับเห็นหน้าเมียแล้ว ชู่ๆ พอพอ ถ่ายติดถ่ายติด
โอ้ นี่
ไปกันได้ดิ
อะไร ไถทั้ง
พอ
ไปไถมาทั้งวันนะคะ
เอาไอ้นี่มันเท่ากันนะ อันนี้เนี่ยปรับให้มันสูงเท่ากัน ให้ระยะมันเท่ากัน เข้าไหม พอ
ดูนิดนึง
ฮะ
นิดนึง
หน้าเพิ่มเลย
ฮะ
มันต้องจับคนละข้าง
ไอ้
อ่ะหลบก่อน
ลุงจับตรงนี้ลุง
ไอ้เรื่องเปลือลุง
หลบ
ลุง
โชว์มือคุย
จับอันนี้
<laughs>
ครับเพื่อนเยอะเลย
อันไหนเขียวข้างบนหรือข้างล่าง
ไม่รู้อ่ะ
เอา
นี่อะไรนี่
ยังไงนี่นี่ยังไงนี่
เปิดดู Google ก่อนมั้ง
นั่นแหละ
เฮ้ยมา
อันนู้นน่ะ อันนู้นมันสูงบ่
ก็สูงอ่ะ
จะไปได้ถูก
ไปดูไหนเราดูได้อยู่
ไม่รู้อ่ะ
หาตัว
ใครไปก่อนก็ได้ค่อยเปลี่ยน
ก็แต่เล่นง่าย
ถามพี่กูดูก่อน
ดูเกิน
เราดันเลยถูก
โอ้เอาลงอีกเขียว
ไม่ไม่
พอพอพอ
ดูไหน
คน
ฝั่งนู้นต้องเอาเข้าอีกอ่ะฝั่งอานายฝั่งอาจีนน่ะ
นายจาระบีไอ้
เอามาแล้วอยู่ด้านหน้ารถ
โลกแม่มันเรียบ
เดี๋ยวนี้ดู
อ๋อ เดี๋ยวใส่ไปแล้วไป
ใส่แล้วเนี่ยเนี่ยได้แล้ว
บลูทูธ บลูทูธ
โอ้
ใส่จาระบีบลูทูธ อันนี้ใส่สลักแล้วเหรอ
ใส่แล้วทำแล้ว
โอ้ทำไง
เอาไปตั้งเอาในทุ่งนา ใส่
ขอหน่อยขอหน่อย
ถอย
ไหวดิ พอแล้วพอแล้วไปข้างหน้าหน่อยนิดนึง
เออ
นิดเดียวนิดเดียว
สองเส้น
ไม่ได้ครับ
อ่ะหมุนเอาดิ
โอ้ยได้ได้ได้นั่นแหละ
อาจจะงูอะไรนี่ ลบเออ
ถอยที่ปากกลาง
ยัง
อืม
<laughs>
อะไรลุงเหรอ
อันนี้
รอเลย
ใจกว่าไม่ได้รถต้องเลี้ยวจาระบี
ไถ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 เสร็จวันนี้
ไอ้จานเบียร์เลี้ยไหม
น่าจะได้กับสามสิบไร่นะคะ
ด้านหน้าการกระบาด
รัดรัดรัดให้มันถึง
มาใส่ โรตารี่ไว้นะคะพรุ่งนี้ไปปั่นนะคะพรุ่งนี้ไปปั่น
ไหนอยู่หน้าอยู่หลังเนาะทีนี้อีก
อืม
นั่นเราคุณรู้
หรืออะไรเนี่ยตั้งสั้น
ไม่ใช่อะไรนะคุณ
นี่ลูกหมู
นาย นาย นาย
เอออย่าเดิน
พอพอจีนพอก่อน
ไปตามพวกนี้
ใส่
ไป อันมา
ใจเลื่อนอยู่นู่น เออมันโยอ้อยเจ็ด
เลื่อน
มือเลยตาเทโอย
หันเนี่ยจริงจริง
เอาหลังตู้ทางไหนไปทางไหนแล้ว
ไม่ใส่
ไอ้ ไอ้จะวิล วิพโนวิตรงนา
นี่อันเนี้ย
มองคะแนน
โน
ไอ้ก็ไม่จะจับอนุขังกระนองพังก็ได้จับแต่นอนกราวก็ได้
โอเค
สุดเลย สดสดสดเฮ้ยไม่ใช่เขาใส่สลักก่อนบอกวะ
ใส่กระดอใส่ก่อน
ไม่ใส่ที่หลังใช่ป่ะ
ใส่ก่อนไม่ใช่เหรอไม่งั้นมันจะวางไม่ถึง
เออ
ไม่บอก
ในโลดูดิ
ลองลองก่อนลองก่อน
อันนี้ก็น่าแล้วจ้ะ นี่เดี๋ยวใส่ข้างหน้าก่อน
ไม่ถึงว่ะ
มันมันยืดได้
ยืดจ้ะ เออยืดได้มันก็ใส่ที่หลังก็ได้ทุกถ้ามันยืดได้
หมดวะ
ยืดได้คนมันจะนั่นไม่ได้
เออเห็นไหม
แล้ว
แล้ว
นี่นะ
กรอกดิ สกอตพังสกอตโลก
เอาลองแล้ว ไป
สาม
คนนี้
เออ
กดติด แม่เคยเดือยไว้ดิ
เดินต่อติด เอาละ
จัง
ดูได้ไหม
กว่าฟรีไม่ไม่อยู่เป็นนะ
เนี่ยรึ พอพอแต่เดี๋ยวนี้กูเมีย
มันต้องเอามาได้อีกแล้วมันยังไม่อยู่ที่
อีเออนี่ เออ
อืมเอา
ไม่ต้องไม่ต้อง
ความช้า เอาจะขึ้นใช่ไหม
เออตึง
มุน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  มุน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  มุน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  มุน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 จะไปปานาแล้ว มุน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  ไอ้เขาบอก
ต้องอัดก่อนก่อนไม่เบียด
ทาทาทา
อัดอัด ต้องอัดก่อนไหม
อะไร
อัดจะ
ไหนที่อัดมัน
เนี่ยอัดนี่ก่อนเนี่ยอัดหัวสองสอง
ไหน
จริงแล้ว
หัวมันล่ะ
เนี่ยหัวนี่
เสมอไหม เสมอใช่ไหมกิน
มัน
ล็อกว่ะล็อกตรงนี้ว่ะ
เนี่ยเหรออันนี้ยังไงวะ
เออ เอาให้แน่นก่อนอย่าเพิ่งล็อก
นั่นแหละ
โยกซ้ายขวาดิ เอาขันไหมขันให้แน่น เอาให้แน่นเลยดึงมือเลย นี่อาบูระดูเสร็จได้ ไว้ติดล็อกก็ได้
ได้แล้ว
เดี๋ยวนั้นแล้ว
กินนะรัดไหม โยก โยกเอาโยกโยกด้วยขันด้วยวะ โยกโยกคนหนึ่งอ่ะนายโยกให้
โยกโยก
เออ
โยก
อ่าพอล็อกทีนี้
ตอนแกก่อนลองสีเลย ช่างก็ต้องรู้ช่างทำงานมันต้องรู้ว่าเออ
เออเคยมีมือโชว์สร้างเลย
ไม่นานเลยอ้อยบอลรถก็เริ่มแล้วเหรอจะมาเบียร์เลย แล้ว
ตั้งแต่
ไปออกไปเร็ว ฟันดู
ลองลอง test test
ไป
ใหม่
ปั่น ข้างบนเดี๋ยวปั่นดินปั่นบนก่อน
ต้องปั่นดิน
เออ ก็เสียเงิน
จารบีนี่ เนี่ยต้องของดีข้างนี้หรอ อ้าวจิ๊บนั่นหมุนน็อตแม่เข้าด้วยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวยังไม่ตั้ง
เราตั้งก่อน
ทดลองให้มัน มีน้ำมันก่อน
เป็นภาพนี้ก่อน แต่มันมีเลยเดี๋ยวมัน เอาเลยครับ
ว่ายังไง
อยู่เด้อ
เออ
มีไหม
มี
มือ
มืด
มองไม่เห็น
เออ
เอาไปใส่น้ำ
มีเยอะไหม
นี่ครับดูอะถ้าดูเป็นอยู่อยู่ตรงตัวเนี้ย
ใช่แล้ว
ใช่ต้องยกกัน
เอาไอ้สลักหายไปไหนวะ
ไม่มี ใช่อยู่ข้างบน
เอามากอล อ๋อ
ต้องถอดอันนี้ก่อนถอดข้างบน นี่
หลังนี้เว้ย
ดึงได้ไหมเนี่ย
ใช่
เชียวดึงออกไง แล้วก็ใส่
อันนี้สิ
นี่หนึ่ง
เออ
บ้านบ้านตาฟองไงเอาตาฟองไง
เอาลองยกดู อ๋อสุดแล้ว
บ้านรถอันนี้แรงนี่
ใส่ได้เลยมันจะได้อันนี้เลยมันไม่ต้องปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องปิดมาก
เอาปิด เอ้ยวางเอาออก
โอ้โห
เอาปิดเอาโอ้เลย
<laughs>
อ๋อแล้วระเบิดวะ
ไหนหลุดที่ไหน
แค่นั้นนี่เอง
นี่ไง
เออว่ะ
ยังไม่ได้ล็อกเหรอ
ไม่ใส่ที่ไหน
เออ
หนึ่ง
เออเอาล็อกไปมันก็น่าจะได้อยู่มั้ง
ยังไม่ได้ใส่ให้เลย
เออแล้วทำไมไม่ประกอบให้วะ
ได้ไง
เด็กอุ้ย
เขาก็
เอาเปลี่ยน
ทำเอง
โอ้เขายังไม่ใส่
ยังไม่ได้ใส่ล็อกเลย
เจียงตุ๊ก็
โอ้
มือ
มือ
ก็มือเลยเนาะ
ขาอีก
มือคนมือคน
มือ
โอ้เขาไม่ใส่สลับเขาใส่สลับมาสิ
เออ
ใส่ซ้อน เออนี่
เท่านี้แหละพี่
พอดีไหม
พอดีแล้วนี่เท่านี้แหละ
ให้เสมอ
เท่านี้แหละ
ไปตั้งก็ได้ไม่มีสลับ
เงินบุญ
ไม่จะตั้งอีกให้มันอันนี้
หรือจะใส่อันนี้
ให้มันปิดหน่อย
ไม่ได้
ปิดบ้าบ่
เปิดอันนี้เปิดปิด
ก็ไม่รู้
เดี๋ยว
ให้ปิดให้มันถึงไง
ถ้าถ้าอันนี้มันก็จะไม่ฝุ่นเท่าไหร่
สกีมันจะได้
แหมมันต้องลงดินอีก
มันต้องลงมันต้องกดเอ้ยระวังได้แล้ว
ต้องลงดินเลย
เท่านี้แหละมั้ง
เออใช่
โอ้
ต้องปั่นลงดินอีก
เออก็ปั่นดินเลยใครจะปั่นเมฆ
เดี๋ยวไปเจอน้ำแบบจาระบีก่อน
ขาสกรูตั้งขาไหนวะ เดี๋ยวคืนนี้พี่ไปถาม
อันอันนี้ถอด ตั้งด้านนั้น
ถอดทำไม
ตัวบอกให้ถอดด้านนี้
ถอด
ถอดทำไมอ่ะ
ออกอันหนึ่งมันเป็นรอย
เป็นรอยในนานะถ้าไม่ถอดออก
นี่มันจะเป็นตรงนี้นี่ ถ้าไม่มีขานะ
ไม่อันนี้มันจะทิ้งรอยในนา
อืมถอดไม่ถอด เอฟ ซี มาคอมเมนต์หน่อย
เออถอดไม่ถอดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวถาม เอฟ ซี ก่อนคนที่เคยใช้เราไม่เคยใช้เนาะ
อืม
คอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันครับ
ถอดหรือไม่ถอดนี่เอาตรงนี้นี่
ใส่รูไหนอ๋อนี่มีสามมีสี่รู มีสี่รู ใส่ยังไงครับบอกเลยเดี๋ยวจะได้เอาลงวันนี้เลยเนี่ย
เอา
เนี่ย คืนนี้เอ้ยคืนนี้เราจะออกค่ะ
ออกเช้าคืนนี้จะได้รีบทำ
พรุ่งนี้จะได้ทำนะครับมาคอมเมนต์หน่อยทักมาบอกผมก็ได้ครับ ความรู้นะครับเพราะว่าอันนี้ของใหม่ อุ่นๆเลย
กระเดา
ไปไปจอดโน่น
ตัวบอล
เดี๋ยวค่อยตั้งพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเอากุญแจไปด้วย
กุญแจใส่อยู่แล้ว
อืม
แมนกัน
ใส่
อันนี้อะไรดิ
โรตารี่นะแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าตรงไหน เอฟ ซี มาคอมเมนต์หน่อยค่ะ ใส่ตรงไหนรูไหน
แล้วก็รูนี้ใส่รูไหน
จะได้รู้
นี่
เนี่ยรูนี้ใส่บนหรือล่าง
อันเนี้ย ใส่ถูกหรือเปล่าอันนี้ใส่ถูกไหม
อ่าแล้วก็
ไอตัวกากบาทนี่ถูกไหม
อันนี้ถูกไหม
เออถูกแล้วกากบาทถูกแล้ว แล้วอ่าตัวนี้ต้องตั้งอะไรยังไง สอนนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาหรือตั้งตรง นะครับ
อีมัน
ไฟก็ได้กินเพื่อสตาร์ท
มันต้องด้านนั้นสูงกว่านี้สูงไม่ใช่หรอกนะลุงเนาะ
ไฟ
ด้านนั้นต้องสูงใช่ไหมเพราะด้านนี้ต้องลงร่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดวิดีโอก่อน เอา เอาไปจอดที่เดิม
อืมไป เอฟ ซี
ไฟก่อนค่อยสตาร์ท
คือมุกได้ปะ
เรียบร้อยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
ไฟทั้งหมด
บิด
ปิดไฟหน้าปิดบน
บิดกุญแจก่อน
เราจะได้ไปเราจะได้ไปปั่นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะไปปั่นเดี๋ยวเราจะลง คอมเมนต์ค่ะว่าเราตั้งถูกไหมใส่ตรงไหนนะคะ โอเค ไปเอาไปจอดนะคะเอาไปจอดจอดตรงนี้ก็ได้ด้วยล่ะ
ตรงนี้เลย
ฮะ ก็จอดตรงนี้ก็ได้ด้วยล่ะ
ไม่ต้องไปล้าง
เติมน้ำมันเติมน้ำมันอะไรไหม
อ๋อ โอเค
ล้างเ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ อ๋อ
จับไว้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราว่า
ได้เลย
เอ็ดจนพลาดตัว